เย็ดแม่ก็จะฟังแต่โดนกูเช็ดแน่ให้กูพิมพ์มากไปเดี๋ยวนิ้วก็เคล็ดแย่แต่บนคอกูเนี่ยสเก็ตแน่อะไรที่มันไม่จริงบอกกันลาไว้เล็บแก้ดิใครไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้เย็ดแม่นี่เพื่อนเพื่อนล่ะกูล้นแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณ
สวัสดีครับทุกคนผมบอล Q Gastro นะครับรับเป็นที่ปรึกษาติดตั้งอุปกรณ์ร้านอาหารทุกชนิดนะฮะเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ นำเข้านะครับอุปกรณ์บาร์บีคิวปิ้งย่าง hot pot นะครับ
แม่ไม้หายขาบอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดผมสั้นกันจัดผมสั้นกันจัดมันสวยกันนะอีสัตว์
ถ้าใครสนใจ เปิดร้านแนวนี้ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชม นี่ครับระบบเครื่องกรองใต้โต๊ะนะครับ
MC 94
มีช่างฝีมือดีๆมาคอยช่วยงานเราตลอดนะครับ
Pretty girl on the floor แต่เล็กจนโตแต่มาต่อตะโกในโซนพวกกูขึ้นไปโชว์ Underground shit กู turn pro พวกกูยกล้อซิงเทอร์โบน้องสาวอยากจะใจแลกใจถูกใจพี่ขอเบอร์ห้องแมวเบอร์โทรผู้เคี่ยวกันเองไม่ต้องมีใครสอนแรปลงสนามให้ตัวกูเป็นคนสอนแยบมีแต่เพื่อนเท่านั้นที่รู้ว่ากูลำบาก
กูจะไม่ให้เพื่อนกู broke อีกเป็นอันขาดที่ที่พวกกูตรงก็ไม่ได้สะดวกสบายมากแต่ก็ทำให้พวกกูโตขึ้นมาและกลายเป็นชายชาติจำไว้ให้ดีไม่สำคัญว่ามึงจะเกิดที่ไหนจงเป็นได้เหมือนต้นไม้ที่บ้านจะเกิดในตัวพริกใต้ซากไม่คิดเอาเปรียบแล้วพวกกูให้เกียรติต่างชาติต่างศาสตร์แต่กูไม่เบียดต่างสีต่างแนวต่างฐานะต่างวรรณะต่างกันนะแต่กูไม่